สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแต๊กอีกแล้วนะคะ ในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะสำหรับวันนี้ค่ะมีเมนู พายแอปเปิ้ลอัพไซด์ดาวน์เค้ก นะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆลองทำดูค่ะ ซึ่งถ้าพูดถึงประโยชน์ของสับปะรดแล้วนะคะ สับปะรดเนี่ยมีประโยชน์มากเลย ทั้งจะช่วยในเรื่องการขับถ่าย ช่วยในเรื่องผิวพรรณนะคะ แล้วก็ยังต้านอนุมูลอิสระอีกนะคะ วันนี้เราก็เลยจะจับเจ้าสับปะรดเนี่ยค่ะมาทำเป็นเค้กอร่อยๆให้ทานกันนะคะ ซึ่งเค้กตัวนี้ค่ะชื่อว่า Upside Down Cake นะคะ ลักษณะของเค้กก็คือเวลาที่เราทำค่ะ เราจะเอาส่วนของด้านหน้าของเค้กเนี่ยไว้ที่ก้นสุดของพิมพ์นะคะ แล้วเราก็จะเทตัวที่เป็นเนื้อเค้กไว้ด้านบน หลังจากเราอบสุกค่ะ เราคว่ำเค้กออกมานะคะ ตัวที่เป็นด้านหน้าที่เดิมเคยอยู่ที่ล่างสุดของพิมพ์นะคะ ก็จะโชว์ขึ้นมาด้านบนสวยงามค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมของ Pineapple Upside Down Cake นะคะ เราจะแบ่งออกเป็น2ส่วนค่ะ ส่วนแรกก็คือเป็นส่วนผสมของเนื้อเค้กค่ะ อย่างแรกเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ ไข่ไก่ น้ำตาลทรายขาว เนยจืดค่ะ อันนี้เราตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องค่ะ กลิ่นวานิลา เกลือ ผงฟู นมข้นจืดค่ะ ส่วนผสมส่วนที่2นะคะ เป็นส่วนผสมที่เราจะใช้ตกแต่งด้านหน้าของเค้กค่ะ อย่างแรกก็คือสับปะรดค่ะ สับปะรดอันนี้ค่ะ เราสามารถซื้อที่เป็นสำเร็จรูปได้เลยนะคะ ซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าค่ะ ต่อไปเป็นน้ำตาลทรายขาวค่ะ เนยจืด เนยจืดอันนี้เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องค่ะสำหรับอัตราส่วนค่ะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำ Pineapple Upside Down Cake กันนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะมาทำตัวคาราเมลที่เราจะใส่ไว้ตรงตัวฐานของเค้กนะคะ ก็ตั้งไฟอ่อนนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ อันนี้เราจะรอให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็ระหว่างนั้นนะคะ อาจจะมีอาการว่าถ้าตรงขอบเนี่ยสีเข้มเกินไปนะคะ เราก็จะใช้แปรงค่ะ จุบกับน้ำเปล่านะคะ ปัดตรงรอบขอบข้างๆที่จะใกล้จะไหม้นะคะ จะใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปเคี่ยวตัวคาราเมลนี้ให้ได้ที่ก่อน แล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าหน้าตาที่สวยงามเนี่ยเป็นยังไงค่ะ ค่ะนี่ก็คือสีคาราเมลนะคะที่ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วพอเราได้สีแบบนี้ปุ๊บเราก็จะปิดเตาค่ะ แล้วก็ใส่เนยนะคะ อันนี้เป็นเนยจืดนะคะ กิ้งให้ละลาย อันนี้ขั้นตอนนี้นะคะ คือยกลงจากเตาเลย แล้วก็คนให้เข้ากันกับ คาราเมลกับเนยให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่พิมพ์เตรียมวางสับปะรดลงบนตัวคาราเมลเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือตัวคาราเมลที่เมื่อสักครู่นี้เราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราผสมกับใส่เนยลงไปในขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องรีบเทลงไปในพิมพ์นะคะ พิมพ์ที่เราใช้วันนี้ค่ะ เป็นพิมพ์ขนาด 1 ปอนด์นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง 6.5 นิ้วค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะเอาตัวสับปะรดนะคะ สับปะรดอันนี้เราซื้อมาเป็นแบบสับปะรดกระป๋องอะค่ะ ที่เขาปอกแล้วก็เจาะเอาแกนตรงกลางออกเรียบร้อยแล้ว สามารถเปิดมาใช้ได้เลยนะคะ วางลงไปบนตัวคาราเมลอีกทีค่ะ ตามนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะมาทำเนื้อเค้กกันค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำตัวส่วนผสมของตัวเนื้อเค้กกันค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะร่อนตัวแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ เกลือ แล้วก็ผงฟูค่ะ ร่อนทั้ง3อย่างเข้าด้วยกันนะคะ โอเค ส่วนนี้เสร็จแล้วพักไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มตีเค้กกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาตีส่วนผสมของเค้กกันนะคะ อย่างแรกที่เราใส่ลงไปค่ะ ก็คือเนยจืดนะคะ อันนี้เราทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องค่ะ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า เราจะตีเนยให้พอแหลกนะคะ แล้วก็จะเติมน้ำตาลลงไปค่ะ ค่อยๆเติมน้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็เปิดเครื่องความเร็วต่ำด้วย พอตัวเนยกับน้ำตาลนะคะ เริ่มเข้ากันนะคะ เราก็จะเติมไข่ไก่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นค่ะตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ ต่อไปค่ะที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นะคะก็คือตัวส่วนผสมของของแห้งค่ะที่เราร่อนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะกับส่วนที่เหลือก็คือนมข้นจืดนะคะอันนี้เราจะแบ่งใส่สลับกันนะคะโดยเราจะแบ่งตัวของแห้งค่ะเป็น3ส่วนคร่าวๆนะคะแล้วก็นมข้นจืดเป็น2ส่วนเราจะเริ่มจากของแห้งก่อนแล้วก็นมข้นจืดของแห้งนมข้นจืดแล้วจบด้วยของแห้งนะคะ ใส่นมไป1ส่วนค่ะ ตามด้วยของแห้งส่วนที่2ค่ะ นมที่เหลือนะคะทั้งหมด แล้วก็ของแห้งส่วนสุดท้ายค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมอันนี้ไปเทใส่พิมพ์ที่เมื่อสักครู่เราเตรียมไว้ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะมาเทตัวส่วนผสมของเค้กนะคะลงบนตัวฐานสับปะรดกับคาราเมลที่เราทำเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปาดด้านหน้าให้เรียบนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปเข้าเตาอบค่ะ ที่อุณหภูมิ 180 องศานะคะ เปิดทั้งไฟบนแล้วก็ไฟล่างค่ะ อบประมาณ 25 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าอบกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือตัวเค้ก Upside Down นะคะ ที่เราอบเมื่อสักครู่นี้เราอบที่อุณหภูมิ 180 องศาค่ะ อบไป 25 นาทีค่ะ พอเค้กสุกแล้วนะคะ เราจะตั้งทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ เพื่อให้เค้ก ตัวคาราเมลข้างล่างค่ะ ซึมเข้าไปในเนื้อเค้กนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะใช้มีดปลายแหลมค่ะ กรีดโดยรอบของเค้กนะคะ เสร็จแล้วก็เอาจานที่เราจะจัดเสิร์ฟค่ะ เตรียมคว่ำออกมาได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนู Pineapple Upside Down นะคะสำหรับอัตราส่วนค่ะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ